สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราจะออกมาชี้แจงว่าทางช่อง YouTube เจาะข่าวดัง ไม่ได้มีเพจที่ชื่อว่าเจาะข่าวดัง เรามีช่องเดียวก็คือช่อง YouTube เท่านั้น ส่วนที่ทางเพจ เจาะข่าวดังที่มีโลโก้ และมีชื่อช่องเดียวกันกับเรานั้น ก็ขอชี้แจงว่า ไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ